สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TORGAMER ครับ แล้วนี่คือเกม Football Manager สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เป็น อี พี ที่ สาม แล้ว ในวันนี้นะครับก็มีฟุตบอลอุ่นเครื่องระหว่างสโมสร BNK48 นะครับจะออกไปเยือนสโมสร เอฟ ซี Marchfeld Donauauen นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูแผนการเล่นกันนะครับ แผนการเล่น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ก็ยังคงใช้แผน สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะเริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับ เป็นน้องเจ้าเข็มนะนี่ แล้วเราก็ได้คู่เซนเตอร์กลับมาเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือน้องเนเน่นะครับ แล้วก็น้องแพนด้าที่ drop เป็นสำรองไปนะครับ แบ็กซ้ายเราเป็นน้องนายนี่น้องนายนะ แบ็กขวาก็เป็นน้องเอิญกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็กองกลางนะครับก็จะเป็นน้องจีจี้นี่จีจี้นะครับ น้องป๊อปเปอร์ครับ แล้วก็กัปตันทีมนะครับ เชื้อปราง แดนหน้านะครับ กลับมาแล้วเหมือนกันนะครับ น้องวี น้องวีนะครับ เออ น้องปายา นี่น้องปายานะ แล้วก็น้องฟรอนต์นะครับ เออ อ่า ในตัวสำรองนะครับ น้องมินมิน น้องมินมินไม่อยู่นะครับ ในตัวสำรองนะ น้องแอลก็เจ็บด้วยนะครับ วันนี้มินมินไม่มีชื่อแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เออ ก็เดี๋ยวนัดหน้าค่อยว่ากันนะ เอาละไป ส่งรายชื่อกันดีกว่า น้องแอลก็ยังเจ็บอยู่ด้วยนะ เออ มาครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ อ่า นี่เป็นรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ของทั้งสองสโมสร มา ถึงจะเป็นเกมกระชับมิตร แต่เราก็ต้องตั้งใจเล่นให้ดีที่สุดนะครับผมแปลกใจมากเลยอ่ะ ที่น้องมินมินไม่มีชื่อนะ เออ ไป เข้าสู่การแข่งขันนะครับ เราออกมาเยือนอีกแล้วนะครับ นี่เป็น line up ของ เอฟ ซี Marchfeld Donauauen นะครับ และนี่ก็เป็น line up ของ BNK48 นะครับ สนามเหมือนจะมีคนเข้ามาดูอ่ะ แต่ว่าน้อยนะ เออ น้อยอ่ะ น้อยกว่านัดที่แล้วอีกนะครับอาจจะเป็นสโมสรที่แบบไม่ได้ใหญ่มาก เปิดเกมเล่นก่อนโดยสโมสร BNK48 นะครับ ตอนนี้บอลมาที่เชอปรางครับ เชอปรางส่งให้น้องนาย น้องนายพาบอลขึ้นมาครับ ข้างหน้ามีใครอยู่ ข้างหน้ามีใครอยู่แต่ส่งกลับหลังมาให้น้องเนเน่ ยังส่งไปข้างหน้าไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ น้องเนเน่ส่งให้กับน้องปายา ปายาครับ คึงบอลอยู่แป๊บหนึ่งครับ แต่ลูกนี้ก็โดนเอ่อพาโรวิชนะครับจิ้มออกไปเนาะ เป็นลูกทุ่มนะครับ เริ่มเกมมาเกือบห้านาทีนะครับมีโอกาสยิงเข้าหนึ่งครั้งและก็ได้ฟรีคิกครับ เชอปางโยลูกนี้ขึ้นมาครับได้มงนับเรียบร้อยครับ โอ้โหนาทีที่เจ็ดนะครับสโมสร BNK48 ครับขึ้นนำนะฮะจากลูกมงของน้องฟอนต์นะฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆเราได้ฟรีคิกนะครับแล้วเชอปางก็เป็นคนเปิดลูกนี้ขึ้นมาและฟอนต์ก็มงเต็มหัวเลยครับโอ้โห ขึ้นนำไวมาก นะครับ โอเคโอเคโอเค นะครับ แปดนาทีผ่านไปครับกลับมาที่น้องฟอนต์คนเดิมและส่งมาให้จีจี้ จีจี้ให้เชอปรางครับเชอปรางมองดูเพื่อน ส่งกลับมาให้แพนด้า กลับมาที่น้องเนเน่ครับเนเน่โยนข้ามฟ้าขึ้นมายังได้อยู่ที่น้องเอิญครับน้องเอิญพาบอลขึ้นมาครับ ลากมาที่ริมเส้นน้องเอิญโยนไปตรงกลางให้น้องวีบงลูกนี้นะครับ ให้สโมสร BNK48 นะครับขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์โอ้โห ดูครับการประสานงานที่ยอดเยี่ยมครับ นี่ครับน้องเอิญครับ ลากริมเส้นมานะครับ เปิดเข้ามาตรงกลางให้น้องวีโขกลูกนี้นะฮะ เออแจ๋วเลยแหละ สองศูนย์ นะครับ โอ้โหเยี่ยมยอดครับสิบนาทีสองลูกฮะ ผมว่างานนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ลูกนะฟรีคิกระยะบอลของเชอปางโอ้โห ปั่นลูกนี้ปัดออกมาได้นะครับเอ้า จาน เดี๋ยวก่อน ยังไงเอ่ย อ๋อโอเคล้ำหน้านะครับ เสียใจ นึกว่าได้จุดโทษนะครับ กลับมาเริ่มเกมกันที่กลางสนามครับน้องนาย น้องนายครับน้องนายพาบอลขึ้นมาครับที่ริมเส้นด้านซ้ายครับ น้องนายครับมองดูเพื่อนส่งกลับมาให้กับปาเอยาปาเอยาครับ โยนตรงกลางมาให้น้องวีโอ้โหได้มงนะฮะแต่ลูกนี้นะครับ ก็โดนผู้รักษาประตูรับไปได้นะฮะ กลับมาที่น้องนายอีกแล้วครับ โอ้ปาเอยาโดนเสียบครับ ยังไงเอ่ย กรรมการแจกใบนะครับโอ้โหเรียบร้อยเลดการ์ดใบแดงนะฮะ โอ้โห มาริโอวินเทนสไตเกอร์นะครับโดนใบแดงและเชอปังโยนลูกนี้ขึ้นมา ได้มงนะฮะ แต่บอลมันโด่งข้ามคานไปอ่ะกลายเป็นลูกตั้งเตะนะ มีใบแดงเกิดขึ้นในเกมด้วยนะ ตอนนี้นะครับ สโมสร BNK48 นะครับก็ได้เปรียบมากในเรื่องของจำนวนคน กลับมาที่น้องนายครับวันนี้ฟอร์มดีนะน้องนาย เชอปรางครับ มาที่น้องเอิญน้องเอิญพาบอลลากขึ้นมาแล้วครับโหลากยาวๆครับวันนี้ไม่มีใครมาขวางโอ้โหและตัดสินใจยิงลูกนี้นะฮะ แต่ก็ไปเข้ามือผู้รักษาประตูนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ วันนี้เจอทีมดีฮะเป็นลูกเตะมุมนะฮะ โดยน้องจีจี้ครับจะเป็นคนเปิดนะครับ จีจี้โยลูกนี้ขึ้นมาโอ้โหไม่ได้มงครับ แต่บอลมาที่แถวสองเนเน่เก็บได้ เนเน่ทำไงเอ่ยเนเน่ส่งให้กับน้องเอิญ น้องเอิญครับมองดูเพื่อนครับ ส่งไม่ได้ให้แพนเค้กเอ้ยไม่ใช่แพนเค้กแพนด้าโอ้โหผมจำชื่อผิดขอโทษนะครับ <laughs> น้องนายโยนข้ามฟ้ามาให้ไปยาครับไม่ถึงฮะ แต่ลูกนี้บอลแถวสองไปยายังเก็บได้และส่งให้น้องนาย น้องนายทำไงครับน้องนายเล่นกับปาเอยาครับ ปาเอยาพาพุ่งไปโยนขึ้นมาจะให้น้องฟรอนต์มงไม่ได้ครับ โดนเคลียร์มาก่อนแต่บอลยังเข้าเท้าไปยาครับไปยาพยายามโอ้โหยึกทีนึงครับ โดนแย่งบอลไปจากเท้า แต่ยังเก็บได้อยู่โดยน้องเนเน่ ตอนนี้นะครับสถานการณ์เกมน้องๆ bnk48 ก็บุกอยู่ฝ่ายเดียวนะฮะโอ้โห เรียกได้ว่าคู่ต่อสู้ไม่สามารถบุกมาแดนของเราได้เลยนะครับโอ้โห ดูดิ จากความพ่ายแพ้ในนัดที่แล้วนะครับก็ส่งผลนะครับเป็นแรงผลักดันให้เราสู้ต่อนะฮะ ดูดิครับยิ่งเล่นก็ยิ่งบุกต่อครับกลับมาที่ป๊อปเปอร์ครับเชอปังให้กับจีจี้จีจี้หมุนตัวได้ยิงลูกนี้ติดผู้รักษาประตูนะฮะกลายเป็นลูกเตะมุมนะฮะ โอ้โหสุดยอดครับครึ่งชั่วโมงแรกนี่คือเล่นสบายๆเนาะ ผู้เล่นเราก็มีเยอะกว่าด้วยนะครับ จีจี้เป็นผู้เปิดลูกเตะมุมนะฮะจีจี้โยลูกนี้ขึ้นมาครับโอ้โหโดนมงเคลียร์มาได้แต่บอลก็มาถึงน้องป๊อปเปอร์ ป๊อปเปอร์ส่งให้กับเชอปางเชอปางให้กับน้องจีจี้ จีจี้ทำไมเอ่ยจีจี้พามาขึ้นไปและยิงนะครับลูกนี้ฉลับผู้เล่นของทีมมาซัมฟิลโดนันัสนะครับก็ยังเป็นลูกเตะมุมอยู่นะ เอ้ยยังเตะมุมกันนานอยู่นะครับ หลายลูกนะ เออต้องต้องเข้าสักลูกหนึ่งแหละผมว่าจีจี้เปิดมาครับโอ้โห ยังยังได้อยู่ครับแถวสองป๊อปเปอร์ป๊อปเปอร์ครับป๊อปเปอร์โยลูกนี้โอ้โหน้องฟอน อืมเอ้าเอ้าโดนแม่เมื่อกี้นี้กึ่งยิงกึ่งเปิดนะครับเสียดายไม่มีภาพช้าให้ดูด้วย เป็นลูกทุ่มครับโดยน้องนายกลับมาที่ป๊อปเปอร์ครับ ป๊อปเปอร์ ยังไงเอ่ย อ่าผู้รักษาประตูคว้าไปได้นะครับลูกนี้ ไม่มีอะไรครับสบายๆนะครับผู้รักษาประตู เตะโด่งขึ้นมาข้างหน้าครับ แพนด้ามงให้กับน้องเจ้าเข็มนะฮะได้รับ น้องเจ้าเข็มเพิ่งได้รับบอลเป็นครั้งแรกนะครับในเกมนี้ผ่านมาสามสิบสองนาทีแล้วนะ น้องเจ้าเข็มสาดขึ้นมาข้างหน้าแต่ไม่มีใครอยู่เลย นะครับโอ้โห ตอนนี้บอลอยู่ที่บาทอสบาทอสโยนขึ้นมาข้างหน้าครับ แต่เข้าทางเชอปรางครับเชอปรางได้บอลแล้วส่งให้น้องฟอน ฟอนทะลุช่องมาให้น้องวียิงลูกนี้นะครับเป็นลูกที่สองของตัวเองแล้วโอ้โหเรียบร้อยนะครับ สวยงามอลังการงานสร้าง โอ้โหดูครับ ต้องขอบคุณนะครับเชอปางครับนี่เชอปางได้บอลมาส่งให้น้องฟอนต์ฟอนต์ทะลุช่องมาเลยอ่ะ โอ้โหแล้ววีก็ จิ้มเบาๆนะฮะ เข้าประตูไปครับ ตอนนี้ครับ BNK48 ครับขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์และยังได้ฟรีคิกด้วยนะฮะ ระยะบางผลของเชอปางยิงลูกนี้แล้วน้องวีก็ตามเข้าไปซ้ำนะฮะ และกลายเป็นแฮตทริกของน้องวีในวันนี้ วียิงคนเดียวไปเลยครับสามลูกนะฮะ โอ้ฟอร์มจัดจ้านจริงๆครับน้องวี โหแต่ว่าเชอปางยิงดีนะดูภาพช้านะเชอปางยิงนะครับโอ้โหชนเสานะครับแล้วมาเข้าเท้าวีนะ โอ้โหเหมือนซ้อมกันไว้นะฮะ เก่งมากๆนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวครึ่งหลังผมจะ rotate นักเตะนะครับลงมาบ้างนะเออ เดี๋ยวหมดครึ่งแรกก่อนนะครับยังได้ฟรีคิกนอกนอกกรอบอีกเชอปางโยน ลูกนี้แต่ว่าโดนเคลียร์ออกมาได้ครับ น้องเอิญเก็บได้นะครับแถวสองนะ เกมบุกจะเป็นของ BNK48 นะครับ น้องเอิญพาบอลขึ้นมาครับไม่มีใครเข้ามาแย่งสบายๆเปิดเลียดๆมาให้น้องป๊อปเปอร์แต่ยังแก้ได้อยู่กลับมาที่ป๊อปเปอร์ป๊อปเปอร์ให้กับเชอปราง น้องเอิญครับ น้องเอิญทำไงน้องเอิญขึงบอลอยู่แป๊บหนึ่งส่งกลับมาให้แพนด้า กลับไปที่เชอปรางเชอปรางยิงไกลลูกนี้ครับโอ้โหบอลชนเสา แล้วก็ทดเวลาสองนาทีครับ เดี๋ยวมาดูสถิตินะมันน่าสนใจมากอะลูกทุ่มนะฮะกลับมาที่น้องเอิญเอิญโยนมาให้ ตอนนี้ป๊อปเปอร์เก็บได้ครับแถวสอง ป๊อปเปอร์ครับให้น้องนายน้องนายให้น้องเนเน่เนเน่ครับเชอปรางเชอปรางพยายามส่องแล้วก็ยิงลูกนี้แต่มันโด่งข้ามคานออกไปนะครับ โอ้โห ผมไม่กล้าพูดดังมากนะเพราะว่าตอนที่เราอัดคลิปนี้ก็ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะเออเดี๋ยวพ่อแม่จะตื่นนะครับก็เลยได้เท่านี้นะฮะ จบครึ่งแรกนะครับทีมเรานำสี่ประตูต่อศูนย์เลยนะเออ BNK48 นะครับ คุณดูสถิตินะครับ โอกาสยิงประตูนะครับสิบแปดครั้งเข้ากรอบสิบเอ็ดครั้งนะฮะ ในขณะที่คู่ต่อสู้เนี่ยไม่ได้เลยสักครั้งเดียวนะครับครองบอลก็เหนือกว่า ผ่านบอลก็ดีกว่านะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าห้องแต่งตัวนะจริงๆผมอยากเปลี่ยนตัวนะเออ ผมว่าน้องวีเนี่ยนะเออเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่งผมอยากปั้นน้องแพนเค้ก แต่แพนเค้กอ่ะนี่แพนเค้กแพนเค้กอ่ะแพนเค้กโอเคเราเปลี่ยนเอาแพนเค้กมานะครับ แล้วก็เออเราจะเปลี่ยนใครมาอีกนะครับ อืม เปลี่ยนใครมาอีกดี แพนเค้กกองหน้าเนาะศูนย์หน้าตัวเป้าเลยนะครับ มีน้องมายู น้องเฟรม ผักโขมนะครับน้องฮูป น้องนิวน้องนัตตานะครับ เออผมขอเปลี่ยนแค่แพนเค้กก่อนละกันเออ นะครับเล่นกันอย่างยอดเยี่ยม เรียกว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองนะครับอืม โอเคผมไม่พูดอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าทุกคนก็โอเคนะ ไป เราเปลี่ยนนะครับผมขอปิดตรงนี้หน่อย เอ่อ กลับมานิดนึงนะฮะ ปิดปิดปิดตรงนี้อ่าโอเค เริ่มเกมมาครับบอลเป็นของสโมสร BNK48 นะครับ เป็นลูกทุ่มนะ โดยน้องนาย โยนให้เชอปางเชอปางให้กับน้องจีจี้ครับ จีจี้ส่งให้กับแพนด้า แพนด้าพาบอลไปครับ ข้างหน้ามีน้องเอิญนะครับน้องเอิญได้บอลมาแล้วตอนนี้ เอิญพาบอลลากไปเลยครับไม่มีใครมาแย่งอีกแล้วนะครับ อ้าวมีคนมาแย่งนะครับโอ้โห แต่ยังได้อยู่นะเออรอบรอบนี้เราเก็บบอลดีนะ ลูกดงลูกโด่งส่งกันแม่นขึ้นนะครับเออ เหมือนมันจะเข้าที่เข้าทางขึ้นและตอนนี้น้องนายพาบอลขึ้นมาครับ ตรงกลางมีโอ้ยโดนแย่งบอลไปครับแต่เชอปางก็ลงมาช่วยครับแล้วก็ยิงลูกนี้แล้วเข้าทางจีจี้ครับ เป็นลูกที่ห้าของเกมนี้ครับเดี๋ยวดูภาพช้านะ เออโอ้เชอปรางนี่ถ้ามีโอกาสส่องไกลได้เขาจะส่องไกลนะ น้องนายพาบอลมาครับโดนแย่งนะฮะเออส่งมาเชอปางได้บอลครับ พลิกตัวแล้วยิงเลยครับโอ้โหแล้วปัดไม่ดีนะครับตอนนี้เข้าเท้าจีจี้นะครับ สวยงาม บอกเลย โอ้โห เริ่มเกมมาได้ประมาณสามนาทีนะเราได้อีกหนึ่งประตูนะครับ เป็นลูกเตะมุมครับ น้องจีจี้จะเป็นคนเปิดนะครับ เปิดลูกนี้มาโอ้โหโดนหม่งเคลียร์มาได้ครับ แน่นอนว่าแถวสองเราเก็บได้หมดเลยครับน้องเอิญนะครับ น้องเอิญทำไงเอ่ย ส่งให้แพนด้าแพนด้ายิงไกลลูกนี้โอ้โหแต่ไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ เฮ้ยผมอยากเปลี่ยนตัววะ เออผมเปลี่ยนตัวก่อน ผมว่ามัน น่าจะชนะขาดขาดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอาจีจี้ออกมานะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาน้องผักโขม ลงไป น้องฮูปนะครับเปลี่ยนแทนน้องป๊อปเปอร์ นะครับ น้องพาขวัญ เปลี่ยนแทนน้องนายนะครับ กัปตันเชอปางของเรานะครับเปลี่ยนนะครับ เอ่อ โอ้ มันไม่มีตัวเปลี่ยนกัปตันเชอปรางนั้นไม่เป็นไรเชอปางไว้ก่อนนะครับ โอเค ยืนยันการเปลี่ยนตัวนะครับ โอเคครับเปลี่ยนตัวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนะครับ ตอนนี้บอลเป็นของทีมเจ้าบ้านนะครับมาซัมฟิลโดนันนัสนะครับ นี่เป็นการบุกครั้งแรกแต่ว่าโอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับน้องนายก็วิ่งมาช้อนได้ ตอนนี้น้องนายได้บอลนะครับ ส่งให้กับน้องปายา แพนเค้กได้บอลแล้วครับแพนเค้ก กองหน้าดาวรุ่งของเรานะเออเป็นเด็กปั้นเยาวชนเราเองเชอปรางครับ เชอปรางเล่นกับป๊อปเปอร์ป๊อปเปอร์ให้น้องจีจี้จีจี้โอ้โหโยนลูกนี้ให้ปาเอยาได้ยิงนะครับโอ้โหเดนน่าเสียดาย นะครับเพราะว่า ไปติดฉลับผู้เล่นของทีมเจ้าบ้าน แล้วเปลี่ยนตัวเรียบร้อยนะครับตอนนี้ โอ้โห มาครับน้องฮุบน้องฮุบยังไง โอ้โหตอนนี้อ่าเรียบร้อยนะครับ โยนมาก็เสร็จแพนด้าเลยแพนด้ารับได้หมดเลยนะฮะ เออ โอเคน้องเอิญ น้องเอิญครับน้องเอิญน้องเอิญโอ้โหน้องเอิญสปินไปแล้วครับ ไหลลูกนี้ให้น้องฟรอนต์ฟรอนต์ครับฟรอนต์ทำยังไงฟรอนต์กลับมาให้น้องเอิญอีกทีหนึ่ง น้องเอิญยิงลูกนี้มันแรงไปหน่อยนะกดไม่ลงจริงๆนะครับ เกมบุกก็ยังเป็นของ bnk48 นะครับ น้องเนเน่ครับ กลับมาให้ไปยา ไปยาครับเห็นแพนเค้กขยับพยายามโยนให้แพนเค้กนะครับแต่ไม่ถึงนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ยังได้อยู่ บอลกลับไปที่ผักโขมผักโขมกลับมาให้เอิญครับ น้องเอิญน้องเอิญ ลากขึ้นมาอีกแล้วครับ ตรงกลางมีแพนเค้กนะน้องเอิญ โอเคกลับมาที่เชอปรางเชอปรางยิงลูกนี้ติดผู้เล่นนะครับของทีมเจ้าบ้าน บอกเลยครับเป็นการพับสนามเล่นเลยนะ เออนัดนี้ถือว่าโอเคนะ เสียดายนัดที่แล้วเราแพ้เนาะเออแต่ไม่เป็นไรนะครับ กลับมาที่เชอปางอีกทีนึงนะเชอปางคึงบอลอยู่แล้วกลับแล้วส่งให้แพนด้า แพนด้าให้น้องนายเล่นกันสบายๆนะวันนี้ ไม่ใช่น้องนายน้องเนเน่ดิเออตาผมลายไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> โทษทีนะครับ ตอนนี้โอ้โหในฐานะผู้จัดการทีมเด็กเราเล่นแบบนี้ได้ก็สบายใจนะครับดูดิโอ้โหน้องเอิญใช้ความน้อยท้อตัวครับแต่ให้โอ้โห น้องเอิญแตะหลบมาส่งให้ผักโขมผักโขมยิง ยิงนะครับโคตรแรง เสียดายและเป็นฟรีคิกอีกแล้ว โอ้โหเชอปังปั่นลูกนี้แต่ว่าก็ยังคว้าไม่ได้นะ สำหรับผู้รักษาประตูนะ เราไม่เปลี่ยนใครเพิ่มแล้วนะฮะอืม เอ้าน้องฮุบแย่งได้ครับ เหมสวนกลับนะครับ น้องฮุบส่งกลับมาให้น้องพาขวัญ น้องน้องเนเน่กลับมาที่เชอปาง พาขวัญครับพาขวัญพาบอลขึ้นไปครับ ส่งกลับมาให้เชอปราง เชอปางให้น้องผักโขมครับ ผักโขมให้น้องเอิญโอ้โหผักโขมนี่ส่งแรงมาก โอ้โหน้องเอิญยิงลูกนี้ครับ ทำไมต้องส่งไกลเออลูกนี้เรา คือโอกาสในการยิงอ่ะสามสิบครั้งเลยนะที่ผ่านมาแล้วก็เข้ากรอบสิบสี่ครั้งคือเราใช้โอกาสเยอะเยอะไปอ่ะผมว่านะ เออถึงได้เก็บบอลได้ดีนะครับแต่ว่าเรา ใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยนะ อืม กลับมาที่เอิญครับเอิญยิงลูกนี้ครับ แต่ไม่ตรงกรอบนะฮะ เนี่ยทุกคนซัดไกลหมดเลยว่ะ เออ ก็แปลกใจผมเหมือนกันนะ บอลกลับมาที่บาทอส อืมบอลไม่ถึงเอ่อโรมันวิมเมอร์นาทีครับศูนย์หน้าของทีมเจ้าบ้าน นะครับกลับมาที่ผักโขมฮะ เชอปรางเชอปรางมองดูเพื่อนครับ เห็นเพื่อนขยับแล้วโยนมาเลยครับมาถึงน้องฟอน น้องฟอนตัดสินใจยิงลูกนี้นะครับโอ้โห สวยงามมาก เดี๋ยวมาดูภาพช้านะครับเป็นลูกที่หกนะฮะ คือต้องพูดอย่างนี้เลยว่าสวยจริงๆนะครับ ดูนะครับเชอปางนะครับเห็นฟอนต์ขยับแล้วนะครับตัดสินใจโยนยาวมาครับ ฟอนต์เอาบอลลงมาครับแล้วก็ซัดด้วยขวานะครับข้างถนัดโอ้โหบอลชิ่งเสาเข้าไปเลยนะฮะ เฮ้ยนัดนี้เล่นดีนะ เออถือว่าเรามาถูกทางนะครับ แปดสิบนาทีผ่านไปนะครับแล้วก็เป็นลูกเตะมุมนะฮะ บุกอยู่ฝ่ายเดียวนะครับน้องพาขวัญนะครับก็เป็นคนเปิดนะฮะ พาขวัญเปิดลูกนี้ขึ้นมา น้องแพนเค้กผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับวันนี้ คือบอลถึงน้องแพนเค้กน้อยมากนะครับ ก็ไม่เป็นไรยังเหลือนัดอุ่นเครื่องอีกสองนัด ผมจะพยายามปลุกปั้นน้องแพนเค้กนะฮะเออน้องฟอนต์อีกแล้วนะแพนเค้กว่าไงโอ้โหไม่ได้ครับ กลับมาที่น้องเอิญครับ ตอนนี้น้องเอิญน้องเอิญโอ้โหน้องเอิญพยายามจะส่องแต่ว่าติดบล็อกนะฮะ ลูกนี้ก็ยังคงเป็นลูกเตะมุมนะเออ โอ้โหสุดจัดนะครับ ตอนนี้ เป็นน้องพาขวัญครับเปิดขึ้นมา อือหือไม่ถึงแพนเค้ก เป็นไง เป็นลูกเตะมุมไหมหรือว่าลูกตั้งเตะน่าจะเป็นลูกตั้งเตะแล้วนะครับ โอเคเรา ครูเอบอกว่าให้เราเปลี่ยนเอาเชอปางออกแล้วก็เอาน้องมายูลงไปเล่นแทนนะครับคือน้องมายูเนี่ยจะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนาะ เป็นเออแทนเชอปางไปเลย จัดไป นี่เปลี่ยนแล้วนะครับ ทดเวลาสองนาทีนะครับเป็นลูกทุ่มนะฮะ ไปยาครับ มาที่น้องมายู น้องมายูได้บอลครั้งแรกกลับมาให้น้องเนเน่ น้องแพนด้าครับกลับมาที่มายูครับ น้องพาขวัญ น้องพาขวัญเห็นเพื่อนขยับแล้วยังไงไม่มีช่องส่งกลับมาที่เนเน่ เนเน่ครับ เนเน่โยนขึ้นมาถึงน้องฟอนยิงลูกนี้เป็นลูกที่สามของตัวเองครับโอ้โห นี่มันลูกยิงนะระดับ world class ชัดๆนะฮะ เฮ้ยฟอนเล่นดีนะนัดนี้นะ เนาะ ฟอนเล่นดีดีเลยล่ะอืมดูครับน้องพาขวัญครับไม่มีช่องส่งกลับมาครับ น้องเนเน่เห็นน้องฟอนขยับนะครับโยนลูกนี้ขึ้นมาแล้วก็โอ้โหวอลเล่แบบไม่พักนึกว่าโอโซระซึบาสะนะครับโอ้ ไม่รู้จะอวยกันไปถึงไหน ใครที่เป็นแฟนคลับน้องๆนะครับโอ้โหน่าจะยิ้มแก้มแก้มบานแน่นอนนะ แต่ผมเสียใจอ่ะแพนเค้กผมยังฟอร์มยังไม่ออกนะฮะ กองหน้าดาวรุ่งเรานะโอ้โห คือนัดที่แล้วอ่ะผมให้น้องแพนเค้กก็คือเต็มที่อ่ะ เออ แต่เสียใจอ่ะน้องแพนเค้ก ยังรีดฟอร์มออกมาไม่ได้ก็คงต้องฝึกฝนกันต่อไปนะครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้วตอนนี้น้องเอิญพาบอลขึ้นมา โอ้โหส่งจะไม่ถึงแพนเค้กทันที อย่าเพิ่งเป่านะกรรมการน้องแพนด้าครับแพนด้าแพนด้า แพนด้าครับ น้องเอิญ เห็นแพนเค้กขยับแล้วน้องเอิญ โอ้โหไม่มีช่องกลับมาที่แพนด้า แพนด้าครับ เร็วๆครับกลับมาที่น้องฮูป ตอนนี้แพนเค้กโอ้โหน้องฮูปตัดสินใจยิงเองนะฮะ โอ้ my god ตอนนี้ก็น่าจะต้องหมดเวลาแล้วนะเรียบร้อย กรรมการเป่า หมดสัญญาณนะครับหมดเวลาแล้ว นะครับ ก็วันนี้นะครับ สโมสรนะครับ bnk48 นะครับก็บุกมาถล่มนะฮะ เรียกว่าโอ้โหเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับก็ชนะสโมสร เอฟ ซี มาซาฟิลโรนันนัทนะครับทีมจากลีกออสเตรเลียลงไปได้นะ คุณดูดิ ยิงไปสี่สิบครั้งอ่ะเข้ากรอบสิบแปดนะครับ ครองบอลผ่านบอลนะโห นะครับ ลูกแรกน้องฟรอนต์นะครับ เออลูกสองน้องวีน้องวีน้องวีนะคือน้องวีนี่แฮตทริกนะครับน้องฟอนต์ก็แฮตทริกนะ เออมีน้องจีจี้แซมมาลูกนึงนะครับโอ้โห ช่างเป็นค่ำคืนที่ดีมากๆนะครับ ทุกคนต่างดีใจนะครับเออ ถือว่าดีอ่ะ ดีหมดเลย อืมผมกู๊ดกู๊ดนะครับ จัดไปนะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ นี่เอาแล้วฟูแลมยื่นข้อเสนอให้น้องน้ำใส นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าคือ skin ที่เราลงไปเนี่ย น้องๆ bnk48 ที่เรามีอยู่ในทีมอะครับมันเป็นทีมปัจจุบันเว้ย ส่วนน้องๆที่แกรนออกไปแล้วเขาก็ไปอยู่ทีมอื่นกันนะครับเราอาจจะได้เห็นน้องไข่มุกน้องปันน้องเจนนิสหรือน้องมิวสิกเนี่ยไปเล่นให้กับสโมสรพรีเมียร์ลีกด้วยนะเออผมบอกเลยว่าผมเป็น skin ที่ดีมากนะครับ แน่นอนว่าฟูลแลมสนใจน้องน้ำใส นะครับแอตตันวิลล่ายื่นข้อเสนอให้น้องแบมบูเห็นไหม เออน้องแคนน้องแคนไปลียงนะครับเออน้องโมบายนะครับก็ จะย้ายทีมนะเอออยู่แอตตันวิลล่า <laughs> เป็นไง ทุกคนดูเติบโตขึ้นเยอะมากนะครับเออ อ่ะเดี๋ยวเรา ดูข่าวในโซเชียลหน่อยนะครับนี่ นะครับโอเค เดี๋ยวดูก่อนว่าเรามีแข่งอุ่นเครื่องอีกทีวันไหนนะครับ โหมาลืนนี้แล้วนี่นา โอเคนะครับ พูดง่ายๆคือพรุ่งนี้เดี๋ยวเราแข่งอุ่นเครื่องอีกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะจบ part ที่สามไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับค่ำคืนแห่ง ชัยชนะของเรานะฮะวันนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับเสียดายนะครับผมเสียดายนัดที่แล้วที่เราแบบพ่ายมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ใช่ไหมแต่นัดนี้ทุกคนก็ทำกันได้อย่างเต็มที่นะครับ เดี๋ยวขอดูแผนการเล่นหน่อยนะครับอ่านี่นะครับแผนการเล่นนะครับ ในตอนนี้ เมื่อกี้นี้นะครับครูเอ๊ะเขาก็ได้เช็ค นักเตะทั้งหมดแล้วก็แนะนำให้ผมใช้นะครับตอนนี้น้องมินมินกลับมาฟิตเหมือนเดิมแล้วนะครับเป็นไงเออนะ ยังมีใครอีกไหมน้องมายูที่เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับก็ถอยมาเล่นเป็นเอ่อเซนเตอร์นะครับ น้องนายน้องเอิญเหมือนเดิมน้องเจ้าเข็มนะครับน้องฮูปน้องจีจี้เชอปราง นี่เป็นสามกองกลางนะครับที่ดีที่สุดในทีมเนาะ กองหน้าเป็นน้องวีนะครับระเบิดพลังนะครับสุดยอดมากนะครับแฮตทริกในนัดที่แล้วนะฮะ เออแล้วก็มาน้องมินมินแล้วก็น้องเฟรมนะครับนัดที่แล้วน้องฟอนต์ไหนน้องฟอนต์นี่ น้องฟอนต์ก็ทำผลงานได้ดีนะสามลูกนะครับแฮตทริก นะครับเด็กคนนี้เติบโตได้ดีมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ bnk48 ด้วยนะเออถึงมันจะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแต่ว่าผมเห็นน้องๆมาทำอะไรแบบนี้แล้วผมก็มีความสุขนะมันก็หนุกดีนะเออยังไงถ้าชอบนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบาย